อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกบนะคะ ก็เมื่อกี้ขุดไปแล้ว ขุดเสร็จแล้วเราก็กบนะคะ <laughs> ตัวนี้เป็นหัวแมคโครนะคะ ติดรถไถ ก็รถไถที่ใช้นะคะ สามสิบถึงห้าสิบแรงนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น LW-7 นะคะ อ่า โอเค ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตัวหัวแมคโครนะคะ แบบติดรถไถแบบนี้นะคะ สนใจแบบนี้ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพอเจริญเครื่องจักรกลค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ